โอ้ย <laughs> KingFrog Giant 15 กรัมครับ สีนี้เลย ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ น่าจะได้อีก มาสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆคนครับ วันนี้ เรามากันแต่เช้าเลย เรามาบ่อทรายแห่งหนึ่ง จังหวัดอยุธยานะครับ วันนี้เรามาตามล่าหาปลาขาวปลาแดงนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ กระดี่ KingFrog Giant Vibration 15 กรัมนะครับ ตัวเดียวเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า จะพอหาตัวได้ไหมนะครับ ไป <coughs> น้ำลึกมากๆครับท่านผู้ชม <laughs> โดนแล้วครับเพื่อนๆ เจ้าตัวน้อยนี้เข้ามาตกครับ เป็นปลา อะไรเนี่ย น่าจะเป็นปลาชะโอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตัวนิดเดียวครับ แต้มแรกมาแล้ว เด็ด โดนแล้ว ไม่รู้อ่ะ มันปลาเนื้ออ่อนแต่ไม่รู้ปลาอะไรอ่ะ แต้มแรกมาแล้วครับ KingFrog Giant Vibration 15 กรัมนะครับ นี่ฮะ สีนี้เลย ไปเราไปดูกันต่อครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เทคนิคที่ผมใช้นะครับ อ๋อที่เนี่ยเป็นสวนบ่อทรายที่ค่อนข้าง ลึกมากๆครับเพื่อนๆ น่าจะ 6-7 เมตรได้เลยครับ ผมจะตีแล้วปล่อยให้ถึงพื้นไปเลยนะ แล้วกรอกลับมาช้าๆนะครับ อาจจะมีกรอหยุดบ้าง ปลามีหลากหลายครับที่นี่ผมเคยเข้ามา บ่อยมากๆครับ มี ปลาหลากหลายชนิดมากๆ แต่หลักๆเรา ตามหาปลาเนื้ออ่อนกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โตแล้วครับ โตแล้ว ไอ้ตีโดนแล้ว พอมีไซส์ป่ะ โดนแล้วครับเพื่อนๆไม้ต่อไม้เลย อ๋อเป็นปลาขาวน้อย <laughs> นี่ครับเพื่อนๆ กินต่อกันเลยนะฮะ เป็นปลาขาว ปลาขาวน้อย ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาโทรศัพท์อะ เอาโทรศัพท์แล้วมา
โดนแล้วติด เฮ้ยใหญ่เว้ย โอ้ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ น่าจะปลาแดง หลุมเดียวกับมึงเลย โอ้ยแต่น้ำหนักดีตัวนี้ เฮ้ยแต่มันตื้อดีป่ะ เฮ้ยไปไหนล่ะ โอ้ปลาแดงใหญ่
เอ้ยทำไมกูไม่โดนตัวนี้วะ
อย่าหลุดนะลูกเกี่ยวนิดเดียวเอง นี่ฮะ อุ้ยเอาหลุดหลุดหลุด นี่ <laughs> KINGFROG Giant 15 กรัมครับสีนี้เลย ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อน่าจะได้อีก <laughs> โอ้ยดูจากกัน
ไกลๆเดี๋ยวฟ้ามึงจมน้ำ
วันนี้ หมดเวลาแล้วครับเพื่อนๆแดดร้อนแล้วอากาศร้อนมากเลย ฝากผลงานไว้ด้วยครับ เป็นกระดี่KINGFROG Vibration นะครับ KINGFROG Giant Vibration 15 กรัมนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยวันนี้ที่ใช้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลย ใช้ผลงานได้ดีมากๆ พอได้ผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ไปครับ เดี๋ยววันนี้กลับบ้านแล้ว ลืมบอกหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ รวมถึงร้านผมด้วยร้านผมก็มีนะครับ สนใจเข้ามาเลือกชมได้เลยครับ ไปครับวันนี้กลับบ้านกันแล้ว พอได้ผลงานครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม